สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในอ่าฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาอ่าบ้านห้วยกลาง เมืองปากอูแขวงหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อยู่อ่าต่อหน้าเฮือนของแม่เฒ่าดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เฮาจะมาเยี่ยมยามทางแม่เฒ่าดีพร้อมทางมาโอบมาลมเรื่องที่เฮาจะสร้างบ้านให้กับแม่เฒ่าเนาะว่าการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนี่จะสามารถเฮ็ดได้บ่นะอ่าเพราะว่าตอนนั้นเฮามามันยุ่งยากกับที่ดินนี่แหละเพราะว่าที่ดินบ่นี้นี่มันบ่แม่นที่ดินของแม่เฒ่าดี เป็นที่ดินของคนอื่นหั้นนะแล้วบัดที่นี้เพิ่นหั้นบ่ให้อ่าเฮาสร้างเนาะก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้จะเป็นจั่งใดเฮาก็ลองมาโอบมาลมเบิ่งแม่เฒ่าดีเพิ่นเบิ่งเนาะว่าอ่าจะมีบ่อนสร้างบ่ถ้าว่ามีบ่อนสร้างเฮาก็จะเข้าไปรวมทางเจ้าของดินเพิ่นเนาะเพื่อหาความละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าอ่าให้ตั้งให้ตั้งตั้งไปเราบ่ให้อยู่นี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะเฮาจึงต้องการ confirm ให้กับอ่าพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาจะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวพร้อมเนาะบ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าเพิ่นจะอยู่เฮือนบ่อ่ะอันนี้เป็นหนทางที่เฮามาบ่าวอ้วนก็อยู่นี่เนาะสบายดีบ่าวอ้วนโดยเนาะก็โอเค เดี๋ยวเฮาจะไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งโอ้โถ่ๆๆๆแดดนี่ร้อนขนาดเลย
สบายดีลูกเอ้ย
สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดยโอ้โถ่เฮ็ดหยังอยู่ได้แม่เฒ่าอ่ะ
บ่เห็นหยังอยู่ล่ะ
อยู่ในร้านนี่
อืมเฮ็ดหยังก็บ่เห็นบ่เฮ็ดตัวบ่เห็นหุ่ง
อืม อ๋อแม่เฒ่าลูกอ่ะแม่เฒ่ายับมันนี่ก็ได้อะพอเฮาสิเข้าไปก็มัน
ได้
มันน้อย <laughs> มันเอาฟืนมาใส่เต็ม
มันน้อยเนาะเฮือนน้อยมันจะอยู่บ่ได้ นี่ฟืนเต็มเลย
เออ คืนจะใส่หยอกอันเป็นลักเอา
โอเคนั่งหันก็ได้นะ เบิ่งแม่เฒ่าลูกอนุญาตใส่ไม้เด้อ
เจ้าเจ้า
เอาสบายดีแม่เฒ่า
เจ้า
โดยโดยเฮ็ดมันหยังอันนี้น่ะ
มันหยัง
อันมือแม่เฒ่าจับมันหยัง
อันนี้มันห้ำยา
โอ้ห้ำยา
เออ
มันสูบยาติ
เออสูบยา
เออโดยโดยคนตะกี้ที่ก่อนเพิ่นมักสูบยาก็
สูบหากบ่สูบหลายมือหนึ่งกอกหนึ่ง
<laughs> มือละกอก
อืม
<laughs> เป็นยาเขาปลูกเอาว่ะ
ยาปลูก
อ่า
ยาส่งไม่เท่าบ่กินบ่สูบ
เนาะ
อืม
โดยโดยป้าตัวฟืนนี่เอาทางใดมาแม่เฒ่า
เอ้ยแม่เฒ่าไปนำแม่เฒ่าเป้าหันเปพูนมา
น่ะ
เออบอนเข้าทาง
เฮ็ดแนวใดไปเอา
เห็นเอาได้ก็จับไม้คันเท่าหันไปนำไม้เท่าเป้าหันมาฮอดพุ่นแล้วเพิ่นก็ดึงเฮาตัวกระบันแล้วก็ใส่ธงเป้มา
โอ้ เนาะ โดยเบิ่งแม่เฒ่าอันนี้มันของแม่เฒ่าหมดอ่ะ
เจ้า
ผ้าตัวบักหลายเนาะ
อืม
อืม
ก็เบิ่งหันตาแม่เฒ่าแม่เฒ่าไปกันบ่มีไม้แม่เฒ่าบ่สร้างไป
หาอันเนาะ <laughs> เออแม่เฒ่ากินข้าวแล้ว
กินแล้วกินแจ่วเมื่อกี้เด้นี่ยังอยู่หันกกแจ่ว
เจ้าโอ้มีหมีพ่อมา
อืม มีแล้วว่า
มีหมีผู้ใดเอามาให้หมีน่ะ
เออ เออมีเพิ่นทานให้ให้แม่เฒ่ากิน
เนาะ อันข้าวสารอาหารแห้งลูกมาให้กันยังเมีย
ยัง
ยังติ
มีก็แม่นลูกทานให้นั่นน่ะ
โอ้อันลูกให้อันติโอ
เออ้ ค่อยบ่ปั้นเพ้อค่อยกินผู้เดียว
โดย โดยโดย เพราะว่าถ้าหมดก็บ่สร้างไปซอกก็เนาะ
เออบ่สั่งโศกปองป้าเฮาก็กินผู้เดียวไก่ก็กินผู้เดียว
โดยโดย ข้าวสารก็ยังหลายบ่แม่เฒ่า
ข้าวใส่ยังข้าวสั้นยังเป้าหนึ่ง
อ๋อ
แม่นข้าวเจ้าลูกเอ้ย
โอ้โดยโดยโดย
เอาแล้วแม่เฒ่าเฮาก็ดีใจลูกมาทานลูกมา
โดยโดย
ให้กิน
โดย
ของคบของกินโอ้มีบุญมีสุขต่อหน้าหาหกเออเจ้าได้มั่นได้ยืน
โดย
เจ้านี่ มีบุญมีสุขเจ้าบุญมีบูได้บุญใหญ่ด้วยคำ ต้นเออจะได้บุญลำได้คำย่องต่อหน้าหาหกเจ้าจะ อยู่ดีมีแหงเออ
โดยสาธุ
<coughs> ชีวิตเจ้านี่ได้อยู่นี่ได้อยู่ได้กินเจ้าจะได้หังได้มีต่อหน้าหาหกเจ้ามีบุญมีสุขใหญ่
สาธุ แม่เฒ่าบ่ฮ้อนนะเฮือนเนี่ย
กายฮ้อนลูกเอ้ยฮ้อนบ่ฮ้อนเฮ็ดแนวใดก็อยู่แนวนี้จำเป็นนั่นแหละ
ฮ้อนเนาะเนาะ แต่ลูกเข้ามายังบักกันฮ้อน <laughs> พอเฮือนเนาะปานโฮงอบเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
แม่มีฟืนมีหยังกองอยู่ในเฮือนนี้
เจ้าป้าอยู่นอกค่ำมาแล้วเพิ่นดึงออกมาเฮิด้
โอ น่ะ
เออป้าอยู่นี่ก็ยังบ่อยู่คันเฮาคันว่าแม่เฒ่าน่ะไปโลดดินนำพ่อเฒ่านั่น
โอ้ โดยโดย
เพิ่นก็ยังมาโฮไปเอง
โดยโอ้
เฮือนเขา
โดยโดย
ว่าตัวทำพ่อเฒ่าหั่นนะ
<laughs> ป้าไว้นอกคนมาหลักเนาะ
อืมก็ล่ะ
<laughs>
เอาป้าอยู่หั่นเด้ป้าอยู่นี่เด้
โอ้ในอยู่แจเฮือนพี่ก็เต็มเนาะ
เออ
อืม
เจ้า ปะตารางเขาเอาหมด
อันนี้แม่เฒ่าตักน้ำที่ใส่มากินเด้
โอ้ตั้งนำ นำก๊อกเพิ่นหั่นเพิ่นให้เฮาเซานำเพิ่นหมดบ้านเนี่ยเพิ่นไปเฮากินน้ำเลยพอเฒ่าหั่น
อ๋อ
เอาทราย ตัวโยนั้นมาตัวนำให้
โดยโดย
เฮากินน้ำพอเฒ่านั่นเน้อนำลูกซื้อเน้อนำลูกเน้อ
โดยโดย
หมดบ้านหมดเมืองเนี่ยเพิ่นไปให้เฮากินเพิ่นสั่งเฮาทั้งบ้านทั้งเมือง
โดยโดย
เพิ่นเสียดว่าพวกลูกพวกหลานมาซุ่มมาช่วยเฮานี่
โอ้ ก็เดี๋ยวลูกมาลูกก็ไปผ่านในบ้านแล้วก็แม่เฒ่า
เพิ่น เจ้า
ลูกก็ไปล้มทั้งในบ้านเพิ่นก็เห็นดีอนุญาตเนาะ เพิ่นว่าช่วยดีแล้วเพิ่นว่าโอ้
หังมีผู้หนึ่ง มีผู้หนึ่งมาเสียด
คือว่าแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะยามันเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
อืม
เฮาก็ว่าหยังเพิ่นว่าหยังเฮาก็บ่ตอบอยู่แนวนี้แหละ
โดยโดยหรือว่าสิมาถามบ่อนตั้งหอตั้งเฮือนแม่เฒ่าหั้นว่าเป็นแนวใดสิเนี่ย
บ่อนตั้งหอกตั้งเฮือน
โดย
โอ้อยู่เหนือหันลูกเอ้ยก็
โอ
เพิ่นเฮาก็ทางหมดแล้วเด้
้ เนาะ
เออ
โดยโดยโอ้โอเคว่าซั่นจักหน่อยสิไปโลมน้ำเพิ่นเนาะ
นี่เจ้าของมัน
อยู่นี่เนาะ
เออ
โอ้นี่
ก็แม่นดินเพิ่นแหละให้เฮาตั้ง
สบายดี โดย
ก็แม่นผู้นั้นดินผู้นั้น
<laughs> แม่นดินเจ้าเนาะ
ซื้อมันบ่ไล่เด้
อ๋อ โดยโดยโดย เบิ่งจักหน่อยเฮาเฮาค่อยร่วมกันนอกกล้องหน่อยนึงเนาะ <laughs> เทื่อนี้เฮาเอาเครื่องเอาหยังมาฝากมาตอนแม่เฒ่าคือเก่า
เจ้า
อืมหลังจากนั้นสิได้ไปอู่ไปร่วมทางเจ้าของดินเพิ่นเพื่อเฮาจะตั้งหอตั้งเฮือนเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยโดยเบิ่งเฮาไปเอาเครื่องอยู่รถมาให้แม่เฒ่ากันเด้อ
โดย
กะ โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็ ขนเครื่องเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่เฒ่าลูกเข้าไปก็ได้อะ ลูกเข้าไปในเฮือนก็ได้อะ
ได้บ่เป็นหยัง
ได้เนาะ อนุญาตเด้อ
เจ้าเจ้า
<laughs> โอ้เถอะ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 ลองมาอยู่เบิ่งดูเฮือนแม่เฒ่าเป็นแนวใด
ลองนั่งเบิ่งดูลูกเอ้ย
อ๋อฮ้อนแท้เนาะ
ได้ว่า
เอาลูกใส่ไม้ให้ อืม โอ้โถ อนุญาตนั่งดีๆก่อน อ่าเดินทางมาไกลเมื่อยแฮงแม่เฒ่า
อืม เจ้า
เป็นแนวใดสบายดีอะ
สบายดี
สบายดีเนาะ
เจ้า
อืมบ่เจ็บบ่เป็นหยังติแม่เฒ่า
อืมก็อยู่ดีมีแฮงส่ำนี้
โดยโดยดีใจแล้วแหละมาถามข่าวถามข่าวถามแม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงกะ ลูกก็โดนแล้วบ่ได้มาน่ะ
เออบ่เป็นหยังมายามใดก็ได้
นะ
แต่แม่เฒ่าก็คิดฮอดอยู่คิดฮอดลูกก็ตึกบ่ฮู้บ่เพิ่นบ่ไปบ่ฮู้บ่เพิ่นมา
โดยโดย
คันลูกมาหาแล้วก็ดีใจหลาย
โดย อันครบอันกินลูกมาให้นี่ยังยังหลายอยู่บ่แม่เฒ่า
เจ้า ยังยังอันเก่าก็ยังก็เอาไว้เฮือนเขาพุ่น
ยังอ่ะ โอ้ไปไว้ในเมืองเพิ่นเนาะ
แต่อยู่นี่เขาลัก
โอ้
มื้อนั้นไข่เตะหนึ่งเขาลักจนท้อง
อ๋อ
คอยบอกพ่อเฒ่านั้นยกไปเฮือนเขา
โดยโดยเพราะมันเฮือนแบบบ่แน่นหนาเด้เนาะ
อืมคันตั้งเฮือนแล้วเฮาก็จะซื้อกระแจลัดกระแจกิน
โดยโดย
อันนี้บ่มีกระแจ
เฮือนแบบบ่แน่นหนาตอนแม่เฒ่าไปเอาฟืนนี่เขาลักเนาะ
ก็แม่นหั่นแหละ
<laughs> ว่าเถอะ
เจ้าปะลูกไปนั่งป่าเฮือนก็ไปป่าบ่ได้
เนาะ
ตั้งแห่ง
แม่เฒ่า
เจ้า
มื้อนี้หั่นลูกก็มาเยี่ยมยามทางแม่เฒ่าแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมา ให้เฮาซื้อเป็นอันครบอันกินนี่แหละมาให้แม่เฒ่านะ
เจ้า
นี่มีข้าวสารนี่หนึ่งกระสอบนะ
เจ้า
อยู่นี่โอ้ น่าจะกลมผู้เดียวนี่อันนี้เป็นข้าวเจ้านะแม่เฒ่านะ
เจ้า
อ่าน่าจะกลมหลายเดือนอยู่ถ้ากินผู้เดียวเนาะ
โอ้เท่าใดก็ยามแม่เฒ่าก็จะกินดอกอยู่แนวหัน
<laughs> โดยโดย อืมโอ้กลมโดนอยู่แล้วก็มีหมีนี่อันนี้มัน
อืม
มันหมีนะ
เจ้า
แม่เฒ่าก็กินนะเมีย
ฮะ
แม่เฒ่าก็มักอ่ะ
มากเฮาก็กินซุมื้อเด้สบายดี
มัก สบายดีอ้าย
สบายดี
โดยเออมอบเครื่องมอบของให้เพิ่นหน่อยนึง <laughs> โดย แม่เฒ่าก็กินอยู่ติ
กินเฮาก็กินเป็นคาบเด้
อ๋อ ถ้าว่าบ่กินก็บอกลูกเท่านั้นลูกก็สิเปลี่ยนเอาแนวใหม่มา <laughs> กินอยู่เนาะ
กิน
โดยโดยแล้วก็มี
จักหน่อยแล้วแหละ
อันไหนก็
ว่าแม่เฒ่าหั่นนี่
อ๋อ
จักหน่อยแปลงเฮือนให้แล้ว
ได้แล้วก็มีไข่อยู่สามแต้นะแม่เฒ่าเนอะ
เจ้า
แม่เฒ่าไข่นี่แม่เฒ่ามาเฮ็ดนั่นได้กินก็
แม่เฒ่าต้มใบ
ต้มบายเอาเนาะ
อืม
เอาตัวสามแต้ก็เบิ่งเท่าไหร่สามอื้อแต้หนึ่งมีสามสิบหน่วยเนาะ
เออ
สามแต้เก้าสิบหน่วย <laughs> ได้เก้าสิบครับได้สาม
เฮาต้มเทื่อ
ได้ประมาณมื้อหนึ่งกินสามเทื่อเนาะ
ต้มตัวสี่หน่วยละสองคาบอืม
ประมาณเดือนปลาย อ่านี่แล้วก็ อันนี้เป็นขนมเนอะแม่เฒ่าเนอะนี่
เจ้าเจ้า
ขนมเอาไว้กินเนอะ
เจ้า
มีอยู่ลูกซื้อมาสามสามถุงสามถุงเนาะนี่อ่าเอาไว้กินเนอะ
เจ้าเอาไปกิน
แล้วก็มีปลากระป๋องแด้สามเขาเอื่นว่าสามแพ็คเนาะ <laughs> สามแพ็คปลากระป๋องเนอะแม่เฒ่านี่นะสามแพ็คอืม
อันป้องในเฮากินมักแท้มักว่ามันแซ่บเด้
เนาะ
เออแล้วเฮาบ่เฮาเจาะเฮาผัดบ่กินเจาะแล้วจะกินเฮาบ่กินเฮาเจาะแล้วเฮาค้างอยู่ไฟหั่นคือเฮาอ้อ
อ๋อ
ปะให้มันเย็นแล้วเฮาจังทอกกินแซ่บโอ้
โอ้เพิ่นเอาไปค้างก่อนเพิ่นว่า
อืม
<laughs>
คันเจาะแล้วจะกินปำบาดแม่เฒ่าบ่ผัดบ่มัก
เนาะ
อืมแม่เฒ่าคั่วแล้วแม่เฒ่าจะกิน
<laughs> เอาแบบเฮาไปคั่วเนาะถ้าแม่นเฮาแท้แม่เฒ่าเฮาเอาอันผักหอมมักเผ็ดแล้วก็อันน่ะหัวหอมใส่อีกแห้งแซ่บ
ก็คันมีก็หักเซอเฮาบ่มีก็สุกแล้วก็กินเตรียมตามนั้น
<laughs> เนาะ อ๋อโดยโดยแม่เฒ่า
เจ้า
เงินเฮาให้ก็ยังอ่ะ
ยัง
ยังอยู่
ยังสองแสน
ยังสองแสนไปจ่ายมันหยังได้เด้
เอออันแม่เฒ่าซื้อยายากินซักยาเดซื้อยาเม็ดกินเด
อ๋อ โดยโดยเดี๋ยวนี้ยัง
อันของกินบ่ได้ซื้อจักคำแหละ
บ่ได้ซื้อเนาะ
อืมกินแต่ลูกมาให้นี่แหละ
โดยโดยยังมีหลายอยู่ติ
ทั้งหมดยังสี่แสน
บ่อันของกินอันนี้
ของกินยังปองป้ายังหกป้อง
โดยนะแต่กี้อันเฮาก็ไปเบิ่งแล้วอันบ่อนที่จะตั้งเฮือนนะไปเบิ่งแล้วมีผู้อ่าเพิ่นจะเอาอันบ่อนดินน่ะเนาะ
อืม
ให้แม่เฒ่าตั้งเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นแม่เป็นพี่น้องอะ
บ่แม่นเพิ่นดีต้นเฮาเป็นแนวนี้ลูกเอ้ยแม่เฒ่าจะว่าให้ลูกฟังหมดบ้านหมดเมือง
อ๋อ
ไอ้เมืองหันมาถามดินเพิ่นก็ว่าบ่ให้อยู่ดินเพิ่นก็ว่าบ่ให้อยู่แล้วบ่ไลหั่นโอ้คิดว่ามันคนลาวคือกันดีต้นเฮาบ่มีจุ่มมีเจียบ่มีโคตรมีวง
โดย
จำเป็นมันมาทางก็มันมันทางเอาเฮาบ่ได้ยบเฮาบ่ได้
อ๋อ
จับได้บาย
เพิ่นนักเฮ็ดเองวะเนาะ
อืมเฮ็ดเองอะตั้งอยู่นี่แม่เฒ่า เขาว่าตั้งบ่นึงมันตายอยู่ดินเจ้าหั่นมันซากโอ้ซากบ่ซากคนนี่ก็ตายหมด
โดย
เรื่องคนบ่มีอันเผาแล้วจะลวกคือตัวงูมันบ่มี
เพิ่นให้ตั้งก็ดีใจแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะอืมอันนั้นมื้อนี้หั่นมีผู้ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้
ก็ดีใจแท้
เพิ่นฮู้ว่าเฮาจะมาเขตนี้แหละเพิ่นก็ส่งมาให้แม่เฒ่าอันห้อยห้าสิบดอล
อืม
อ่าได้เงินกีบอยู่สามล้านกีบเฮาก็มาซื้อเครื่องนี่แหละมีข้าวมีสารมีอาหารแห้งมีมีปลากระป๋องแล้วก็มีไข่
เจ้า
เนาะ
โดย
อ่าเฮาซื้อมาในครั้งนี้แล้วก็เงินที่ยังเหลือก็เหลืออยู่ห้าแสนกีบนะแม่เฒ่าเนอะเฮาจะเอาเงินนี่ให้แม่เฒ่าเก็บไว้ติมเนอะ
โดย ก็ยังอยู่ทงนี้เงินบ่ตัวนี่
อ่ะ
ยังสี่แสน
โดยโดยเก็บไว้ซื้อยุกซื้อยานะเวลาเจ็บเวลาเป็นก็
ก็แห่ไว้ซื้อยาแหละอันคบอันกินบ่ได้ซื้อจักคำกินแต่อันลูกมาทานนี่
โดยโดยอันนี้เป็นเงินใบห้าสิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเหลือจากอ่าเฮาซื้อเครื่องซื้อของมาเฮาก็จะเอาให้แม่เฒ่าเก็บไว้เนาะเอาแม่เฒ่าอันนี้มันเงินเหลือมาห้าแสนกีบนะ
เจ้า
โดย
เออขอบมกขอบใจเนอะลูกเอ้ยหลานเอ้ยมีผู้มาสุดมาช่วยผู้มาทานให้ได้บุญได้คุณเออต่อหน้าห้าหกเจ้านี่จะได้มันได้ยืน
โดย โดยสาธุ
ร้อยศตวรรษเจ้าก็จะเป็นคนแนวนี้มายามแม่เฒ่าจักจะเทื่อก็แต่มายามมาเห็นถ้าแม่เฒ่าก็ยังอยู่มีกินสำนี้สำบายสำนี้บ่มีเจ็บมีเป็นมีหยังต่อหน้าหกเออให้ลูกไปทอกให้จกเงินมานอันลูกไปทางแล้วจบเงินค่ำเออได้บุญล้ำได้คำใหญ่เออบุญคำนำสู่ได้บุญคำเงินยกคำต้น
โดยสาธุ
นอนหลับฝันดีเออจะนอนหลับได้เงินหมื่นจะนอนตื่นได้เงินแสนเน้อลูกเน้อต่อหน้าห้าหกถ้ามีอยู่มีกิน
โดย โดย
ห่างกว่าแม่เฒ่าแห้งเลอแม่เฒ่านี่จะกินน้ำลูกตลอดคันแม่เฒ่ายังเป็นคนคันตายแล้วก็แล้ว
โดยโดยเอาบ่ซั่นก็เฮาก็จะได้ไปถามบ่อนดินกับจะไปร่วมเรื่องการสร้างบ้านให้แม่เฒ่าเด้อ
เจ้า
โดยโดยเราเป็นอะไรเฮาค่อยอ่าแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้นำกันว่าการสร้างบ้านของแม่เฒ่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออแม่นอ๋อแม่น โดย
อืมตอนนี้หั่นเฮาก็รอท่าให้ทางอ่ามีผู้ติดต่อมาเพิ่นว่าจะเฮ็ดเรือนให้แม่เฒ่านะแต่ว่าเฮาก็อยากรวมรายละเอียดกันก่อนเพราะว่าลูกก็อยู่ไกลแด่นะลูกก็จะวางวางอันแบบให้เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็อ่าถ้าหากว่าแล้วแล้วก็แม่เฒ่าก็ไปอยู่
แม่นอ๋อ เจ้าเจ้า
แล้วก็เฮาก็จะเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องที่
โดย
ผู้ที่เพิ่นส่งเงินมาเฮ็ดนำกัน
โดย
เนาะ
โดย
สำหรับมื้อนี้ก็เฮาก็เอามามอบให้ส่ำนี้ก่อนก็คือเป็นเงินของน้าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะ
อืม โดย
เฮาก็ดีใจแหละที่ผ่านไปผ่านมา
แม่น
มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินส่งคำมาให้แม่เฒ่า
เออโดยลูกเอ้ยโดย
เนาะลูกก็ดีใจ เพราะว่าเฮาก็เห็นตามสภาพความเป็นจริงหั่น
เออสาธุเด้อ อืม
แม่เฒ่าก็บ่มีคนเบิ่งแยงเนาะ
บ่มีมีแต่แม่เฒ่าผู้เดียว
อืมเฮาก็ ถ้าหากกายไปกายมาเฮาก็มาเบิ่งมาแยงตลอดแหละเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอาแม่นแม่น
อืมตอนนี้เฮาก็ยังเร่ง จะตั้งเฮือนให้แม่เฒ่าก่อน
เจ้า
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนนั่นจะได้ลักษณะใดรูปแบบใด อันนี้เฮาก็คอยไปร่วมกับผู้ที่จะมาตั้งกันก่อนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืมถ้าว่าได้ก็จะให้มันดีกว่านี้นะนี่มันร้อนพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เฮามานั่งอยู่นี่โอ้โธ่
ตุ
ปานโฮงอบเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ตุ กายแหละ
<laughs>
ตัวนั่งนั้นก็ยังว่าฮ้อนเฮาอยู่หมด
อ่าแม่น
ปีหมดวันก็
<laughs> ก็
จักฮ้อนบ่ฮู้หนาวบ่ฮู้
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เฮาจะอ่าขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับถ่ายคลิปเนาะบ่าวลีก็บ่มีหยังจะตอบบุญแทนคุณเนาะก็มีแต่คำขอบมกขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้ส่งเงินมาให้กับแม่เฒ่าดี แล้วก็ให้เฮาเป็นสะพานบุญในในครั้งนี้เนาะอ่าสำหรับอ่าผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางหน้าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาเป็นจำนวนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะอ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบดมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เฮาอ่ากับแม่เฒ่าดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
โดย
อย่าลืมติดตามแล้วก็อ่ารับชมการอัปเดตการสร้างบ้านให้กับแม่เฒ่าดีเนาะส่วนว่าการสร้างบ้านก็คือเฮาอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้องเฮาจะอ่าวางให้กับสร้างเนาะถ้าหากเป็นไปได้เนาะเดี๋ยวบ่าวลีอ่าถ้าหากว่ามีการสร้างบ้านบ่าวลีจะอัปเดตเป็นคลิปหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
เจ้า โดย
สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮากับบ่าวอ้วนเนาะบ่าวอ้วนถือกล้องพ่อแม่พี่น้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี